สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์เมืองครับผมหลังจากไปหาอยู่หากินมาแล้วครับ ได้เมนูช่วงแลงครับผมได้นักอยู่นักกินแลงกันเด้ นี่ครับกำลังย่างปลากับแกล้มครับผม นี่ครับปลา เอ้ยปลาใหม่ๆสดๆมาย่างหอมๆหวานๆครับผม น้ำสุดยอด ยอดสุดกับแม่นนี่แหละครับ เฮ้ย จัดไปเลย ปลากาปลากา
เยอะๆให้ลงแข้ง
อืม
สองหน้า เนาะ ลงแข้งลงขาไป
สุก แม่เซฟ โอ้หวานดีขนาดเลย ครบสูตรต้อง กินอยู่บนหาเลย
งั้น กินตากแดดดี กินตากแดด
แต่ว่า บอนหากับบอนรถต้นขั้ว นี่สิถือไปไก่พ้นครับ แล้วมาเฮ็ดกินอยู่บ้านดีกว่า
ลงมาได้มือ
โอ้ย
เจ้า
โอ้ยบอนหาแล้วไก่
มือนี้ไปเลยเลย
มี บอนหนึ่งเขาเป็นสิทธิ์ประกวดเอารอหันบอนไหนบุบอนนำ ตัว นี่นะครับ สุกดีขนาดเลย ไม่ต้องกินหยังเลยครับหวาน
หายามากินหายามากินอย่ามาค้างไว้โว้อยู่นี่
ดอกก่อได้การเลยครับ สิต้มส้มปลากาครับผม แต่ส่วน อยู่บนพุงมันอยู่บนท้องมันอยากขมขมขนาดเลยครับ ปลานี่ไม่กินพืชอีหยังเนาะขมขนาดเลย
เหยียบน้ำไม่ยัง
โอ้ยผม ย่างไปน้ำแต่ฟังมันไม่ไปเตะอัน ไม้ไว้ดิแม่ <laughs> เลือดไหลสะสะ
สุกปลาใส่ หลานไม่ใส่
อีก3-4 มื้อมาเบิ่ง ประมาณนี้
มือว่าไม่
<laughs>
บ่ได้ดอกกันพักโตมันเงาเลย
อันจอกบ่ฮะ
บ่ได้
อืม
รถไถดึงยังดึงบ่อยากขึ้นอยู่มื้อน่ะแต่ปีกาย
ไม่
รถไถยังปีนหน้าปีนหลังอยู่เอาแนวเกี่ยวสอดแล้วสอดอีกสลิง
ดึกก็บอกใส่นั่น
อยู่ไร
สลิงสอดแล้วสอดอีก
โอ้แซ่บแซ่บครับผมได้กัน
คือก็มาดำเพื่อที่หักข้อออกเลือดแดงครึ่งที่
ย่างปลาใหม่ๆสดๆร้อนๆยังดอก หลับตาเลย
ยิงกินแล้วมันแซ่บ
กินได้หลายคนถึงแซ่บครับผม โอ้ได้การได้การ ครับกินด้วยกันหลายคน แซ่บ
ได้มันหอบขึ้นมาเลยใส่ใต้รถเลย
เดี๋ยวออก
เอามันหอบไปเลยว่ะ
ไม่นี่ดอก
มันหนักมันบ่หนักเลย
งัดออกมาเฮ้ย ไว้ นี่
โอ้คักๆครับผม
มันกับแก้ม
อ๋อยามานำบ่เด่น
เนี่ยกันเลยเรื่อง
หอยจูบ
มันปั้นนะ
หอยจูบยังปล่อยสอบ
เที่ยวข้างนอก
อืม
ลวกจิ้มออกไปดูนี่ ปล่อย
นอกจากสูบด้วยเลย นั่นดอกนะสายยังกายนั่น
ทางฟอง
กาเมียไม่ด่า
งาม
เจ้าอยากมีมาจริง
มือออกมือที่เขาไม่
สูบกระต่ายเขาไอ้ตัวสมือนี่หมอดดูความเขาเลยเศร้าสูบ
ไอ้น่ะเจ้าวันไอ้
ไอ้เศร้าหมอดดูความ
เป็นยังไงงูนี่มือ
เอาเพิ่นนี่บ่พันนะ
ว่ายัง
เออ
พาลังไทย
สังกัดพัดผ่อน บ่อีกบ่ครับ
บอก
ช่วงเพิ่นได้ เดินทางเพิ่นก็บ่ง่วงแล้ว
ครับผม
โอ้ย
การได้งาน แซ่บจังเลย
เป็นงานอยู่เพิ่นเรื่อยส่วนกันส่วนไป โดมร่อง
ไม่เย็นบ่
บ่มันขาดบ่อยู่ดอกเย็นกันขาดจังซั่น
เย็น
อันผาย่างขาดบ่อยู่ดอก
โอ้อยู่ออกบัด
มันไปเป็นไง
มันนี่จักแก
ตลาด
รวยไปรวยมาอยู่หั่น
บ่
โอ้ได้การเลยครับผม
ต้องทรมาน
ผมสิคั่วปลา กาครับบัดที่นี่ ต้มส้มสดร้อนๆบัดที่นี่ย่างปลาได้การแล้ว
ต้องทรมาน
นี่แหละครับปลากาครับผม ภาษาไทยเขาเอิ้นใบเลยเนาะปลายังก็ว่า
ขอเปิดไปนี่แล้ว
เดี๋ยวผมไปถาม Google จะเข้าครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต้มส้มครับผม ครับผม รอดเพราะว่าสิต้มปลาแบบเปื่อยๆ
ปลายังอีกปลาว่าอิ่ม
ไว้ มี
ปลายังอีก
ปลากาครับผม
ทางเหนือเอิ้นปลากา
เดี๋ยวนี้บ่ เดี๋ยวนี้บ่
ผมไปหาเมื่อกี้นี่ บางคำ
หลายปานนั้นบ่แล้วหรือบ่
โว้ย
โอ้ยมาซาพูด
ไอ้หน่วยใหญ่นั่นนี่ปากกาไปแล้วกินเขาก็ดีเลย
เออเอิ้นบอกข่อยตัวไอ้แซ่โทรก็ได้ตัวเบอร์โทรก็มีอยู่
ว่าจะแล้ว
ฝากคนมันฝากคน
แซ่มีเบอร์โทรอยู่ล่ะ เล่นไป
นี่ครับ
เออแม่มา
ต้มส้มปลา
นี่ต้มปลาได้
ต้มข่าเนาะ
แม่แกงเฮ็ดมาไปชวนกินแล้วท่านอีกมาไปแล้ววะ
ใส่ส้มมะขามครับผม
ข่าปากกาต้มส้มใช่ไหม
มันรับเสไปเอาปลา
ใส่ไปนำกันบ่
เหมือน
เอาที่เที่ยงนี่
ฮึบ
คุณหมอมาแล้วคุณหมอใหญ่ว่าขาเสียว
นี่ครับต้มส้มปลากาครับผม
คุณหมอใหญ่มาแล้ว
โอ้ยนี่ครับ สูตรอีสานบ้านนาครับผมบ้านเฮานี่แหละ สูตรเซฟอาครับผมวันนี้ เซฟใส่ปล่อยก่อนครับผมมื้อนี้เพิ่นบ่โชว์ฝีมือปานใดมื้อนี้ <laughs> เออเดี๋ยวนี่แหละซิมอยู่
ปลาซะ
โอ้ได้การได้การครับผมมาครับมาเอาอีกรอบ มาครับมากินต้มส้มปลากามกันครับมาที่นี่
ใส่ขาอ่อนสิ
เด้อพอแล้วบ่ติพอแล้วบ่ครับ
โม่มือโม่หลอกจังมันหอนนอนยากอีหยังมัน
โอ้ยผมก็นอนอยู่แต่ลางพุ่นแล้ว
ออกมาอยู่ข้างนอกมันเลยยุ่งเอามาก็ขี่
เงียนออกมัน
ทั้งยุ่งทั้งหนูเจ้าเล่นแต่น้ำบันมาเลยเด็ดน้ำผมจำ
เด็ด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 
ใส่อีหยังเขา
คล้ายๆปลานิ่นครับแต่ว่าเนื้อมันบ่คือกันเด้
มันแม่นหันน่ะใส่ผงชูรสบ่
กุนไม่เคียง
จังว่าอยู่
โอ้ว่าแล้วนี่น้องใส่ผงชูรสเด้
ปรุงไปแล้ว
โอ้ท่านน่ะใส่
ไปตูใส่น้ำแม่เนาะไปตูบ่หอมดอกคุณแม่คุณภาพเลย
เนี่ย
ตูไทยใส่หอมไปตูบ่หอมเลยมื้อ
เห็นเขา
โอ้
ผักกระแยงว่ะเห็นเขาเฮ็ดเป็นนานเรียงกันนี่ล่ะนานผักปลูกผักกระแยงเอาน้ำขังพร้อมเด้เฮ็ดเป็นคู่
แม่นแล้วนี่แม่นแล้วนี่บ่แม่นนี่ลืมใส่ผงชูรสนี่เสื้อตัวคำนี้รายการได้นี่บ่แม่น
สองก๊อกครับ
ต้นที่เขาอ่อน
โอ้ยนี่บ่ฮ้อนเลย
ที่เขาอ่อน
เก็บของฮ้อนอยู่พุ่นบ่โอ้
นี่ก็เย็น
ได้แล้ว
นอนดิ
พักผ่อนเนาะ โอ้ อาบน้ำอยู่หน้าเด้อป่าที่นี่
ในการ
บ่ไหวแล้วคันเบิดล่ะ <laughs> โอ้ยพอดีแล้ว มื้อใดอยากกิน
ตรงนั้นมื้อใดอยากป่า
มื้อใดอยากป่าไปเลยเฮา ไปบ่อนนี่ล่ะบ่เคยไปหากินได้เกียเนาะทางบ่รู้ว่ามีผักหญ้าปานนี้เนาะ <laughs> ฮะ เดี๋ยวครับ ไปคุณเลย ในการเนี้ย ปิ้งปลา 2-3 หีบเนาะ
ต้มปลาแซ่บอยู่แซ่บอีหลี
เดี๋ยวใส่บีบ่เลยที่มึงล่ะ
แซ่บอีหลีห้วยบ่ได้ตัวเด้ มันเว้าเล่นนี่
มันคือเย็นไว้เลยวะ คือเย็นไว้
นี่แหละครับต้มปลากาเขาว่าที่หนึ่งเลยล่ะ เป็นไงเซฟ
เดี๋ยวเงินมันจะก่อยเนี่ยมันซื้อยา
บ่ มาให้
หาหมอ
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 เริ่มกินข้าวบ่แซ่บแล้วบ่แซ่บไปหาหมอ
ยาชุดหนึ่งชุดละ100วะ
ผมว่ามันกันเด้
เส้นหัวขา เส้นหัวขาคือบ่
หัวขามันมีได้บ่ได้หักหัวขาหักเป็นลำลงเลย
บ่สมเลยเนาะสมนี่น้อยเนาะพอดีเนาะ
ป้านบ่จักบวกแล้ว
มามาแล้วมา
เดี๋ยว
บ่จักบวกแล้วสองบวกแล้วตัวนี้
โอ้ปวดเกาแต่วันตัว
สองกลมเลย
ปวดเกาแต่วัน
นี่กลุ่มที่สองเนี่ย
นี่เขามาไปขึ้นละ
มารถมารถ
มันยังใกล้เกี่ยวอยู่
โอ้ย
เมื่อกี้เขาเมื่อกี้ถึงเมื่อกี้เดินทาง
ทำไมลูกว่าแม่เซฟ
นี่เขากินเขากินไปหากินยาตัว มีเศร้า
บ่มีเงินมาเอาสิ มาเอาบ่มีเงิน
ก็มาของ
อันนี้เล่น อันเดี๋ยว
ได้ต้มปลาปลาแซ่บๆ
แซ่บอีหลีได้เซฟมาแม่เนื้อมันหวาน
หวานไหม โน่ดิ
เดี๋ยวแล้วเขา
บ่ผมมัน
ปิ้งปลา
แล้วปิ้งปลาสามหีบสองหีบเนาะ กินเนาะ
โอ้
ก้อย ก้อยจะเป็นแซ่บอีหลี
แซ่บมันไข่ปลากา ไข่มันต้ม
แต่บ่
มันดี
ก็ยังฝนติดเบิดบ่มันคือบ่อันแต่เก่าน้องสาเขาแก่เพิ่นโอ้ยไข่สุดโต
ปลาไข่ฝนมากเลย
คือมันเตรียมพร้อมนะ
มันตากฝนเพิ่ม ฝนมากกับไข่บ่เนี่ย
โอ้ยไปเทื่อนึง ให้เขาอยู่วันแหปลา ปลาสวายไหม บ่อนใดบ่ได้ย้าน ซุมมุดกับมุด ขึ้นมาเทื่อละคู่ก็มีเนาะ โอ้ นี่ว่าเขาเจ้าเก่งดีว่ะ ฝีมือ พายเรือมาบ่อนต่อน้ำ หว่านลงไปเลย เหาะบ่อนหยัง
มาหว่านปลาโดนะ ซุมหว่านปลาโด
นี่คือแก้ปวดให้กิน กินอยู่ใช่
บ่ถือขาดที่ไปแล้ว
เส้นขนบ่ถือขาด เลี้ยงน้อย
เอ้ย
เลี้ยงน้อย
นี่แหละแก้ปวดเนาะ
ยาบ่ถืกโรคมันบ่แม่นเด้อไปแล้ว
แก้เจ็บแก้ลงไป
บัวกับผ้าไปเขาแดงแค่เจ็บท้อง
โอ้ สุดยอด สุดยอดครับผม ครับ
แจ้มือมาตัดผมไปเด้อ มื้ออื่นเด้อ
ครับผม
ไปยังอยู่บ่
ก็
นอนเหมือนเดิม
เฮ็ดงานเดี๋ยวผมมาอยู่แล้ว
เออ มาตัดผมเด้อ
วันหยุดผมบ่ได้อันนี้เด้ ผมเฮ็ดงานตัว
อื่นตัดผมก็ได้อื่น
อย่าเชื่อมันของ <laughs> ทรงผมบ่ได้
บ่แต่ละแม่มันบ่ทัน บ่เดียว
มาด้วย แต่ว่าอาจจะบ่เป็นทรง
มาละ
อาจจะเป็นทรงวัยรุ่นเด้ มันเป็นทรง
ลองทรงไปเลย
ลองทรงนะกินตำ แล้วทรงพระบ่เอาดิ
สร้างเดียว
แล้วก็เป็นละทรงพระละ
ทรงพระเก็ตเลย
ถนัดกว่าหมู่
ไปง่ายพร้อมนะ
โอ้ บ่าวอาจได้ที่แล้วบ่
ได้ที่
นอนเหยียดเลยดิ
ได้การนะ ฟังไป
เอาผมเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ครับ กับบรรยากาศบ้านๆ อีสานบ้านเฮา
ครับ
เอาแลงนี่แหละครับผม
ดีแล้ว ดีแล้ว นอนแล้ว
หามานี่แหละครับ ช่วงคลิปแรกไปหาปลาครับ ว่าหาแล้วกิน อยู่แนวอยู่แนวกิน กินข้าวแลงสิแหละครับ ได้ปลากามาต้มส้มนี่กันละครับ เรียกเป็นมื้อเด็ดๆ ไปเลย มันดีแฮงครับ กับบรรยากาศบ้านๆ อีสานบ้านเฮา อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ
ครับผม